สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาไปดูไม้ริมระเบียงของเราค่ะ ก็ ส่วนของไม้ริมระเบียงนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้ด่างที่เราสะสมและก็เป็นไม้ด่างที่เราจำหน่ายขายด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นเพิ่งจะจัดต้นไม้เสร็จนะคะ ให้อยู่ใน โรงเรือนที่ รัดกุมเพราะว่า พวกน้องแมลงมุมเนี่ยค่ะเขาชอบที่จะมากัดใบไม้นะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่โรงเรือนเข้าไปเพื่อป้องกันไม้ด่างของเรา นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Beryl Mark นะคะ ก็จะเป็นสีมิ้นท์ นอกจากนี้นะคะ สายมูเตลูก็ต้องมาค่ะ อันนี้เป็นโชค9ชั้นค่ะ แต่ความพิเศษของเขาก็คือเป็นโชค9ชั้นที่เป็นด่างนะคะ โชค9ชั้นของเรานะคะ ก็จะมีทั้งด่างลายหินอ่อนหรือเป็น marble แบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นแบบ half นะคะ เป็น half ครึ่งหัวใจแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีความน่ารักตะมุตะมิของเขาค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังสะสมพวกมอนสเตล่าไทคอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องไทคอนประจำของที่บ้านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบใหม่ที่ออกมานะคะ ก็จะสีอ่อนกว่า พอเวลาที่เขาอายุมากขึ้นก็จะสีเข้มแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ